วันนี้เรามาชวนทำกิมจิเห็ดเข็มทองกัน เอาจริงๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะ ทำกิมจิเห็ดเข็มทองง่ายๆ ขั้นตอนแรกเราจะเอาเห็ดเข็มทองลงไปลวกในน้ำเดือดก่อนเลยนะ ใช้เวลาลวกไม่นานนะแป๊บเดียว พอสุกก็เอาเห็ดเข็มทองขึ้นมาเลยมาพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเห็ดเข็มทองมาใส่ในอ่างผสม แล้วก็แครอทต้นหอม นี่พระเอกของเราซอสทำกิมจิสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิมของ Mr.K เขาแถมพริกป่นเกาหลีแล้วงาขาวคั่วด้วยนะ
เราจะเทซอสทำกิมจิลงไป ซอสกิมจิหนึ่งซองสามารถทำกิมจิได้หนึ่งกิโลเลย
จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จริงๆจะใช้ผักอย่างอื่นก็ได้นะ แล้วเราก็จะเทพริกป่นเกาหลี แล้วก็งาขาวคั่วลงไป ขยำส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึง แค่นี้คือเป็นอันเสร็จเลย กิมจิของเราง่ายมาก จริงๆจะกินได้เลยนะวันนี้ หรือจะแช่ตู้เย็นไว้สักหนึ่งคืน แล้วเอาออกมากินอร่อยเหมือนกันเลย เอาจริงๆนี่ทนไม่ไหวนะ เอาออกมากินก่อนเลย ไม่ถึงวัน คือมันอร่อย